เด้อพี่น้อง อยู่ที่ฝั่งลาว เอาหน่อไม้หน่อนาง เออ ปิดไหม เอาออกเบิดก่อนเนี่ย ขี้เหงื่อขี้หยูอันเนี้ย มันโป้งคันบ่ออกอ่ะ มันเฮาบ่ตัดไอ้ซี่มันบ่ออก อันเดียวบ่เป็นเอาแล้วบ่เอา เอาทิ่มที่แล้วให้งัวกิน กินหน่อไม้เด้อ
แหนงหน่อไม้เนาะ โอ้ย งามแท้อันนี้
แกงบ่ต้องเสิร์ฟอย่างหลาย
อย่าใส่เฮ้ย แกงคือมื้อนั้นน่ะแซ่บนะ เผ็ดๆ คือมื้อนั้นน่ะ แต่ว่ากูมัก แซ่บคักมื้อน่ะ เนาะ
กระเพาะกูก็สิขึ้นอีก เอาไปเหล่าอยู่ห้อง
เนาะ เดี๋ยวกูไลฟ์สดก่อน
แกงหน่อไม้เด้อ
เอาปง
อยู่บ้านค่อย
ปล่อยให้มันสุก
บ้านนา
มึงอย่าพาเอาเนี่ย กูสิถ่ายก่อนตัวนี้ พี่มาหาตัดทางพี่ เอาละ
ถ่ายได้ไหม
นาทีหนึ่ง